Silakan baca perkataan yang pertama itu apa?
วานาแปลว่า color ไหมคะ
Ya, warna color ใช่ไหมเราเจอแล้วหลายครั้งที่แล้วนะ หรือวันนะในภาษาไทยนะ
ค่ะเบอร์วานาเบอร์วานา
โอเค Berwarna apa berwarna
มีสีอะไรใช่ไหม
มีสีเป็นบอกเล่าก็มีสี berwarna นะแต่ถ้าเป็นคำถามก็ใส่ apa เข้าไป berwarna apa มีสีอะไรก็ได้
อื
โอเคต่อ
ม Putih
Putih
สีขาว
เจอแล้วในชุดนักเรียนครั้งที่แล้วใช่ไหม Baju putih dan seluar biru โอเค
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ yang keempat
ดำสีดำค่ะ
hitam สี
ดำ
ดำ bagus. Yang kelima
Biru
biru apa
biru สีน้ำเงิน
น้ำเงินโอเค
ค่ะ Kuning kuning
Kuning ya kuning
อืม
<coughs> kuning
สีเหลืองใช่ไหมคะ
เหลืองใช่ใช่
อืม Merah สี แดง
Ya merah สีแดง
Orange สีส้ม
Orange อันนี้ก็ทับศัพท์แล้วนะไอ orange นี่ทับศัพท์สีส้มเธอป้าย
Jingga
Jingga
Jingga นี้ไม่รู้
Jingga ก็สีส้มสีชื่อเดิมเขา ก่อนอังกฤษ
อ๋อ
ก็เป็นภาษามลายูก็ jingga แต่พอเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคืออย่างที่บอกคนมาเลเขาก็ชอบทับศัพท์ก็ง่ายหน่อย
ค่ะ
orange orange ง่ายหน่อย ก็เลยพอเป็น jingga jingga ก็ถ้าเปิดคือถ้าเปิด
อ๋อโอ เค
dict orange ก็คือ jingga เปิด dict jingga ก็คือ orange บ้านเราก็สีอะไรสีส้มกับสีแสด ใช่ไหม
อ๋อ
บ้านเรามันมีสีส้มใช่ไหมเดี๋ยวนี้คนใช้สีส้มกันเยอะคนไม่พูดถึงสีแสดละ สมัยผมเรียนเด็กๆผมก็ไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าสีแสดคืออะไร
ค่ะแสดง ว่าสีแสด
<laughs> แต่รู้ว่าสีแสดกับสีส้มใช่ไหม
อ่า ค่ะ
สีจริงๆเราก็เลียนแบบสิ่งที่เราเห็นนั่นแหละนะ สีส้มก็คือสีของส้มสีน้ำตาลก็สีของน้ำตาล
อืม อืม ค่ะ
ต่อไป น้ำ
ต่อมา hijau สีเขียว
เจ้าเขียว
ค่ะ Merah jambu วันนั้นครูบอกชมพูใช่ไหม
อย่าชมพูใช่ merah jambu jambu ตอนนี้ก็ลูกชมพู่นะมันก็เลยเป็นสีชมพูไง merah jambu
ค่ะ
โอเคต่อไป
Kelabu นี่ไม่รู้
Kelabu สีเทา
สีเทา
ตัวนี้ถ้าเป็นอินโดก็จะเป็น abu-abu
โอ้
Abu-abu kelabu โอเค ต่อไป
อุนอุนอุนอินี่อุนกูหรืออุนงู
มี ng มี ng
อุน
มี ng ng แยกกันไม่ได้ละ ng ก็เลยเป็นงองูพอ ng เป็นงองูปุ๊บเนี่ยงองูต้องอยู่กับสระเสมอฉะนั้นเป็นงูตัวหน้าเลยเป็นอูคำนี้เลยออกเสียงเป็นอูงู
อูงู อูงู
อูแล้วก็งูนะ ไม่อุ่นกูไม่อุงอู
อี อูงู
<laughs> อูงู
อูงู
ฮะโอเคสีม่วง
เอ๊ะแล้วสีม่วงโอเค
สีม่วง
โอเค ฝรั่ง
ฝรั่ง ฝรั่งนี่สีอะไรสี
ไม่รู้
สีน้ำตาล
ช็อกโกแลตสีช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต ก็คือ perang กับช็อกโกแลตก็สีเดียวกันแหละนะแต่ว่าเขาไม่ค่อยเรียกแล้ว perang เขาเรียกช็อกโกแลตเพราะว่ามันเรียกง่ายกว่า เหมือนสมัยผมเด็กๆผมจำได้สีช็อกโกแลตเนี่ย เราจะเรียกสีโกโก้ สมัยผมเด็กๆนะเรียกสีโกโก้สีน้ำตาลเรียกสีโกโก้
อือหือ
เพราะโกโก้เป็นสีน้ำตาลนะโอเคต่อไป
ค่ะ อืม มาสีทอง
Emas emas เนี่ยทองก่อนเลยแปลว่าทองเลย นะแล้วก็เหมือนที่เขาเอาที่แล้วนั่นแหละที่อธิบายไป
วัด
ว่า emas แปลว่าทองถ้าจะเน้นว่าสีทองก็ค่อยใส่ว่า emas เข้าไป <coughs> ต่อไป
อ๋อ ระ
Perak นะ
เงินเหรอคะ
perak
ระ
perak เงินใช่ <coughs>
ว่า
ตัว
ว่า แต่
แก่ก็ได้
สีเข้ม
เข้มก็ได้ เก่าก็ได้ <laughs> นะถ้ามีแฟนและคนไทยชอบเรียก
เออ
ตัวตัวนะไอ้แก่ไอ้แก่
อาจารย์ มันคือมาจากนี่เหรอ
<laughs> บ้า ไม่เกี่ยว ตัวก็ตัวก็ตัวตาเองอ่ะตาเองตาเองอ่ะนั่นภาษาไทยแต่ผมก็ชอบเอาไปใช้ในคลาสแหละอะไรก็แล้วตัวตัวอะไรกับไอ้แก่ไอ้แก่นะแต่จริงอ่ะตัวแปลว่าคนแก่ใช่ไหมแก่แก่ของของ
ตัว ว่า อืม อืม
ไม่ใช่แก่ของคนเข้มของสีเก่าของสิ่งของ คนแก่ก็ orang tua นะรถเก่ารถเก่าว่าไงรถเก่า
อืม กระเตตัว
Kereta tua สีเข้มก็อย่างเช่นสีแดงเอาอะไรอะไรเดี๋ยวน้ำเงินเข้มน้ำเงินเข้ม
น้ำเงินเข้มก็จะต้องเป็นบิรูตัว
Ya, biru tua. Bagus. โอเคต่อไป
มูเดอร์
Muda ก็อ่อน อันนี้ก็ใช้กับคนก็เป็นพวกหนุ่มสาวนะ
อืม
orang muda นะ orang muda ก็คนหนุ่มสาว apa
อืม
lelaki muda apa lelaki muda
อืม
ชายหนุ่มนะ
อืม
โอเค แล้วใช้กับสีก็เป็นสีอ่อน <coughs> เหมือนที่ผมเคยเล่าครั้งที่แล้วคำว่า merah jambu ในภาษามลายูในภาษามาเลเซียถ้าเป็นอินโดนีเซียจะใช้
ค่ะ
merah muda ก็คือสีแดงอ่อนนะ
อ๋อ
pink ของเขาเลยเป็น merah muda ฉะนั้นไอ้คำว่า tua กับ
อ๋อ
muda เนี่ยไปใส่หลังคำว่าสีทั้งหมดเนี่ยนะครับไอ้สีต่างๆก็จะได้สีเข้มกับสีอ่อนออกมาอีกโทนอีกสองโทนนั่นแหละ
ค่ะ
ต่อไป
ใช้บารู แต่ว่าใหม่
baru ใหม่ถูกต้องหรือแปลว่า just ก็ได้นะถ้าในประโยคอย่างเช่นเพิ่งจะนะ
อาจจะ
Saya baru sampai ฉันเพิ่งมาถึง Saya baru bangun tidur ฉันเพิ่งตื่นแต่นอนตื่นจากนอน โอเคได้ครบทุกคำแล้วเดี๋ยวลองมาพูดจากคำศัพท์กันนะครับ โอเค นะครับ จากคำศัพท์เมื่อกี้นะเราก็จะมาใช้ในการ สื่อสารจากภาพที่เราเห็นฉะนั้นจากภาพที่เราเห็นถ้าเป็นประโยคบอกเล่าสิ่งนี้คืออะไรสิ่งที่เราเห็นนี่คืออะไร
Ikan
Ikan โอเคและถ้าเราจะขยายความจาก ikan ตัวนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นลักษณะของ ikan ตัวนี้หรือโอเคละ ikan มันเป็นคำนามถูกไหมฉะนั้น ikan
ค่ะ
ini apa ini ikan นี่อะไรนี่ปลาถ้าเราจะขยายความออกไปเป็นลักษณะวลีนามก็คือคำนามที่มันมีลักษณะก็คือลักษณะของคำนามชนิดนี้มันก็จะเป็นขาวได้ด้วยฉะนั้นคำนี้จะเป็นปลาขาวจากสีที่เราเรียนถูกไหมแน่นอนไอ้ปลาเนี่ยถ้าเป็นประเทศไทยเราจะเรียกปลาเงินปลาทองอะไรก็ได้ใช่ไหมแต่โอเคในตัวนี้เราจะใช้ง่ายๆก่อนก็คือปลาขาวฉะนั้นปลาขาวคืออะไร
ค่ะ อ่า Ikan putih อย่างนี้เหรอ คะ
Ikan putih ถูกต้องฉะนั้นเนี่ยเราใช้ได้อย่างนี้เลยคือหนึ่งคำว่า
ไม่ต้องมี warna
warna แปลว่าสีถูกไหมครับฉะนั้น
ค่ะ
ikan แปลว่าปลา ikan putih ปลาขาวจำ baju putih ได้ไหม
ค่ะ จำได้เออไม่ต้องมี
บา ใช่ baju putih ได้ baju warna putih ได้ หรือ
อืม
baju berwarna putih ได้ สามอันนี้ต่างกันยังไง
ค่ะ ค่ะ
baju putih เสื้อขาวเป็นวลีนามขาวแล้วก็แสดง adjective มันออกมาถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปก็คือใส่ลักษณะของมันเพิ่มเติมก็คือมีคำว่า
ค่ะ
warna เพิ่มเติมถ้าภาษาอังกฤษ warna แปลว่า color ฉะนั้นถ้าเราแปลแบบไทยคือปลาขาวถ้าแปลแบบอังกฤษอะไร white fish ถูกไหม white fish
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น ikan warna putih มันจะเป็นอะไร white color fish ใช่ไหมมันมีคำว่า
ค่ะ
color เพิ่มขึ้นมาฉะนั้นคำว่า color เนี่ยจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อยู่ที่เราจะสื่ออะไรฉะนั้นกรณี ikan putih หรือ ikan warna putih ไม่ต่างกันแต่ส่วนอีกคำหนึ่งที่ ikan berwarna putih ปลามีสีขาวนั่นหมายถึงเราขยายความในลักษณะของปลาตัวนั้นเช่นผมอาจจะถามว่า
อืม
bagaimana ikan ini bagaimana ikan ini ya bagaimana แปลว่าปลาตัวนี้เป็นอย่างไรฉะนั้นปลาตัวนี้เป็นอย่างไรเราตอบได้แล้วอ๋อปลาตัวนี้มันมีสีขาวนะ
ค่ะ ค่ะ
ikan ini berwarna putih หรือ ikan ini sedap ปลานี้อร่อย <laughs> นะโอ้
อ๋อ
ikan ini cantik ปลาตัวนี้สวยเห็นไหม มันก็จะใส่ลักษณะแต่ว่าฉะนั้นเนี่ยเราก็กรณีใส่เบอร์ก็ใส่ได้แต่ว่าเพื่อให้เข้าใจง่ายๆสิ่งที่เราเห็นจากตรงนี้ก่อนคืออะไร
ค่ะค่ะ
Ini apa?
อืม ค่ะ
Ini apa?
อ่า Ini ikan putih.
Ya, ikan putih. Ini apa?
Ini kereta saya, kereta putih.
<laughs> Ya, kereta putih. Bagus. Itu apa?
Ini kereta merah.
Ya, kereta merah. Bagus. Itu apa?
Ah, ini burung merah.
Burung merah. Itu apa?
Ini kapal terbang
Ya, kapal terbang putih, bagus.
putih.
Itu apa?
Ini kapal terbang kuning.
Kuning, bagus. Itu apa?
Ini kereta putih.
Ya, kereta putih, bagus. Itu apa?
Ini kereta kuning.
Kereta kuning. Itu?
Ini kereta merah.
Kereta merah. Ini apa?
Ini kereta kuning.
Kereta kuning. Itu apa?
Kereta merah. Eh, sorry, kereta putih.
Kereta, ya. <laughs> Kereta putih.
<laughs>
Okey, itu apa?
Kereta biru.
Kereta biru. Okey, itu apa?
Ini kucing hitam.
Kucing hitam. Itu apa?
Kereta hitam.
Kereta hitam.
Kereta kuning.
Kereta kuning.
Kereta merah jambu.
Kereta merah jambu.
Kereta biru.
Kereta biru.
Kereta merah.
Kereta merah. โอเค สิ่งที่เราเห็นคือสีแล้วถูกไหมตอนนี้สายตาเราจับจ้องที่สี
ค่ะ
มันก็ง่ายเลย kereta biru kereta putih kereta hitam แต่เราเห็นอะไรอีกไหมในภาพ เราเห็นความใหม่ความเก่าของรถด้วยถูกปะ
อ่าค่ะ
ถ้าสมมุติเราจะพูดถึงรถใหม่ รถใหม่คืออะไร kereta
Kereta muda.
Kereta baru ใช่ไหม
Ah, kereta baru. Macam muda.
Ya, ya. Muda tu untuk orang ya. Kereta baru. Okey.
<laughs>
ถ้านั้นถ้าเราบอก kereta baru มันก็จะเป็นรถใหม่ทันทีเลย โอเค kereta baru.
ค่ะ
Ini bagaimana?
ค่ะ Ini kereta tua.
Ya, kereta tua. Itu apa?
Ini kereta baru.
Baru. Ini?
Ini kereta baru หรือตัวคะ baru มั้ง
Baru แล้วกันเทียบกับคันเมื่อกี้
ค่ะ
โอเค baru ya.
เออ
Ya.
ค่ะ
Itu bagaimana?
Ini kereta tua.
Kereta tua. Itu apa?
Ini kereta tua.
Kereta tua. Ni?
Ini kereta baru.
โอเค นั่นคือคุณลักษณะหรือลักษณะหรือ sifat หรือ adjective ของคำที่เราได้เรียนไปใหม่เก่า
ค่ะ
และก็สี แล้วถามว่า2
ค่ะ
adjective อยู่ด้วยกันได้ไหม
ได้
ได้ถูกไหมรถสีดำใหม่
อืม
รถใหม่สีดำถูกไหมอ่ะถ้าเอาง่ายๆลองดูที่รถใหม่สีดำรถสีดำใหม่เราจะพูดยังไง
ค่ะ Ini kereta
อ่ะ kereta
อุ้ย
<laughs> kereta apa?
เออไม่ใช่ kereta tua.
Kereta บวกตัวเป็น kereta แล้วอ่ะ <laughs> kereta apa?
Kereta hitam biru.
เออ biru น้ำเงิน
เอ้ย hitam
เออ
baru.
kereta hitam baru โอเค bagus หรือ kereta baru hitam ได้ถูกไหมนี่คือประโยคเวลาเราพูดง่ายๆเลยอ๋อ
อ๋อเหรอคะ
kereta saya tu kereta hitam biru รถฉันน่ะรถสีดำใหม่ <laughs> ไม่เก่านะถ้าออกไปดูข้างนอกนะคันใหม่ๆละของฉันละyang
อ๋อ
baru-baru itu kereta saya รถใหม่ๆนั่นแหละของฉัน
อืม
<laughs> โอเค kereta
ค่ะ
hitam baru itu
ค่ะ Ini kereta kuning tua.
Ya, kereta kuning tua ทีนี้แหละไอ้ kereta kuning tua เนี่ยแปลว่าอะไรได้อีก
Kereta kuning
เมื่อกี้ kereta kuning tua คุณรวมกันเลยถูกไหม kereta kuning tua
ค่ะ
มันแปลว่าอะไร
ก็เป็นสีเหลืองแก่ก็ได้ด้วย
ได้ถูกต้องเพราะตอนแรกคุณต้องการสื่อ kereta kuning tua นั้นแปลว่ารถเหลืองเก่าซึ่งไม่ผิดนะแต่เนื่องจากคำเนี่ยเวลามันเรียงแบบนี้มันก็จะมีความหมายอีกความหมายหนึ่งด้วยก็ได้เช่นกรณีนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
kereta kuning tua จึงหมายความว่ารถสีเหลืองเข้มได้อีกถูกไหม ประเด็นมันก็เลยอยู่ตรงนี้ว่าถ้าเราต้องการใช้
ค่ะ
adjective ตั้งแต่2ตัวขึ้นไปมันมีการใช้แบบง่ายๆในการพูดในชีวิตประจำวันคือพูดแล้วหยุดเช่น kereta kuning tua kereta kuning tua ก็แปลว่ารถเหลืองอ่ะ
อืม
เก่า แต่ถ้า kereta kuning tua รถเหลืองเข้มเห็นไหมนั่นคือการพูด
อืม อ๋อ
กับ2ก็คือโอเคถ้าเราเอาตัวขึ้นก่อนจบมันไม่มีปัญหา kereta tua kuning รถเก่าสีเหลืองอะไรไม่มีปัญหาแต่เวลา ความหมายมันซับซ้อนขึ้นเนี่ยเราจะมีคำว่า
อืม
ini หรือ itu ต่อท้ายไงไอ้คำว่า ini itu ตัวนี้แหละที่เราบอกว่าแปลว่า this is หรือแปลว่านี่แปลว่านี้อ่ะนะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะแปลว่านี้นั่นแหละมันจะต้องไปอยู่หลังนามก็ได้เช่น kereta ก็เป็น kereta ini ถูกไหม kereta เป็น kereta itu รถคันนั้นแล้วก็ค่อยเป็นอย่างไรเช่น
อืม
kereta itu kuning dan tua รถคันนั้นน่ะเหลืองและเก่าได้นะ
อืม
kereta itu
อืม
kuning dan tua รถคันนั้นน่ะเหลืองและเก่าหรือใช้อีกกรณีก็คือเป็นวลีนามก่อน kereta kuning แล้วก็ใส่ itu เช่น kereta kuning itu bagaimana kereta kuning itu tua
ตัว
Bagus kereta kuning itu tua kereta tua itu kuning รถเก่าคันนั้นเหลืองฉะนั้นกรณีนี้แหละที่ใช้ ini กับ itu เป็นการเน้นไปที่ประธานว่านี้นั้นเช่น kereta kuning itu รถสีเหลืองคันนั้นเป็นอย่างไรฉะนั้นคำถามก็จะเป็นลักษณะของการถามลักษณะอย่างเงี้ยที่มันเป็น adjective เนี่ยนะครับมันจึงใช้คำว่า bagaimana แปลว่าอะไรนะ bagaimana
อืมค่ะ อย่างไร
อย่างไร how ถูกไหมฉะนั้นเนี่ย bagaimana kereta itu รถนั้นเป็นไงโอ้ baru tua mahal ใช่ไหม
อืมอืม
cantik kuning แต่ kuning เนี่ยมันเป็นคุณศัพท์ชนิดแบบเป็นสีซึ่งการถามสีมันนอกจากจะถาม bagaimana ก็ได้แล้วเนี่ยมันยังถามว่า apa warna หรือ warna apa ได้ถ้าถามง่ายเลยก็คือ
อื ม
warna apa warna kuning ถูกไหมเพราะ
อืม
warna แล้วตามด้วยสีฉะนั้นเราไม่รู้ว่าสีอะไรเราใส่ apa เข้าไป
ค่ะ
kereta itu warna apa ถูกไหมอันนี้ถามง่ายเลย
อืม
kereta itu warna apa
ค่ะ
โอเคหรือถ้าจะถามแบบ แบบเขาเรียกเรียงตาม grammar ที่ถูกต้องก็คือ apa warna เพราะว่าเอา apa ขึ้นก่อน Apa warna mobil itu bukan ini Indonesia lah.
อือ หือ
Apa warna kereta itu? Apa warna kereta itu? Oh, kereta itu berwarna kuning. จึงใช้ kereta itu berwarna kuning. Berwarna kuning ตรงนี้แหละ จึงมาใช้ในลักษณะการบรรยายแบบเป็นทางการ รถคันนั้นมีสีเหลือง
ค่ะ
รถคันนั้นเป็นอย่างไร รถคันนั้นมีสีเหลือง Kereta itu berwarna kuning. Dan bagaimana lagi? และเป็นยังไงอีก Tua juga เก่าด้วย <laughs> โอเค bagus ya.
อืม
Itu apa?
Ah, itu kereta biru
Kereta biru
dan tua.
ya dan tua. Okey, ถ้าไม่ตอบ dan ผมจะถาม bagaimana lagi <laughs> เป็นไงอีก <laughs> โอเค อ่ะ Itu apa?
Ini rumah putih
Rumah putih. Bagaimana?
dan tua.
Baru atau tua?
Pat,
Ya, putih, bagus. Tapi baru atau tua?
Tua.
Tua, bagus. Itu?
Uh-uh. Ini rumah putih dan biru, baru.
Ya, dan baru. Itu siapa?
Ini orang tua.
Orang tua. Bagaimana orang tua itu? Ah, orang tua, bagus. Siapa orang tua itu? Lelaki atau perempuan?
Perempuan, perempuan.
Ya, perempuan. Orang tua pun boleh, perempuan tua pun boleh ya. Okey, bagus. Itu siapa?
Ini perempuan
Perempuan. Bagaimana?
muda,
Ya, bagus. Ini perempuan muda, ini perempuan tua.
tua.
Ya, bagus. Ini apa? Rumah. Rumah bagaimana rumah? Rumah?
Ini rumah tua.
Ya, rumah tua. Ini?
Ini rumah baru.
Baru. Ini?
Ini orang tua perempuan.
Ya, ya, ini orang perempuan tua ya. Orang tua perempuan ก็ได้เป็นลักษณะการอธิบายเพิ่มเติมใช่ไหม Orang tua oh, perempuan ได้นะครับไม่ซีเรียสเวลาพูดโอเค
ค่ะ
ini siapa?
ค่ะ Ini perempuan baru.
Eh?
Muda.
<laughs> Untuk saya kalau perempuan baru tu untuk saya.
<laughs> Baru.
<laughs> นะผู้หญิงคนใหม่เนี่ยนะ <laughs> โอเค จริงๆมันใช้ได้เจอไอ้
Perempuan muda.
perempuan มันไม่ใช่ว่าแหมพอเป็นแบบลักษณะใช่ลักษณะต้องเป็น muda กับตัวใช่ไหม baru ก็ใช้ได้ก็เป็น orang apa perempuan baru <laughs> ผู้หญิงคนใหม่
ค่ะ แฟนใหม่เหรอ
แฟนใหม่แฟนใหม่นะโอเคอ่ะ
ค่ะ
perempuan muda โอเค ini siapa?
ค่ะ Ini perempuan tua.
Perempuan tua ini
Ini perempuan muda.
perempuan muda ini
Ini lelaki tua.
lelaki tua ini
Ini lelaki muda.
lelaki muda. Okey, ini
Ini perempuan tua.
Perempuan tua. Ini?
Ini orang muda. Very muda.
Muda. Ini muda-muda ni, sangat muda. Siapa?
Ah, ah.
Kita pernah belajar, เราเคยเรียนแล้ว Siapa?
ใช่
เด็ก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 
เดี๋ยวนะ Perempuan muda.
เอ๊ะ perempuan muda. <laughs> เด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิง เด็กเด็ก
Anak,
เด็ก
anak perempuan.
Ya, budak perempuan. <laughs> Ya, budak perempuan ya. โอเค
อ่าอ่าอ่า
เห็นไหม มันจะถูกหลอกด้วยภาพอย่างเงี้ยเห็นไหม ซึ่งไม่ผิดไง
อ่าอ่า
perempuan muda แต่มันนี่มันยิ่ง muda ลงไปอีกเพราะมันคือเด็กละพอเด็กมันเลยเป็น
ค่ะ
budak perempuan ya.
Anak
Ya, budak perempuan. Okey. Ini orang tua ya. Orang tua atau perempuan tua.
ค่ะ
Ini budak perempuan. Okey. Saya nak tanya ya. Bagaimana dengan rambut dia?
ค่ะ
Dengan rambutnya bagaimana?
Oh, rambut dia putih.
Putih. Okey. Atau yang betulnya, atau perempuan tua itu berambut putih. Ya. Ya.
Ah.
แต่อันแรกอะถูกนะ เพราะผมถาม bagaimana dengan rambutnya, rambut dia. ผมเขาเป็นไงอ๋อ putih จบ
ค่ะ
นั่นคือการสื่อสารถูกต้อง แต่ถ้าเราจะเอาไอ้ตัว berambut มาใช้ก็ได้ละ Perempuan tua itu berambut putih.
อืม
Okey, bagaimana dengan budak perempuan itu?
ค่ะ Budak perempuan berambut hitam.
Ah, ya, bagus. Budak perempuan berambut hitam. Okey. Itu lelaki ya, lelaki.
Oh,
Bagaimana dengan rambutnya?
lelaki berambut
น้ำเงินน้ำเงินก็ได้เอาสีที่เรียน
biru,
Apa?
biru,
Biru ya, bagus.
biru.
Ya, okey.
ค่ะ
Dan
Dan lelaki berambut merah.
ya, lelaki itu berambut merah. Okey. Bagaimana rambut perempuan muda itu? Panjang atau pendek?
Panjang.
Panjang. Perempuan muda itu berambut panjang. Nah, okey. Ah, itu?
Lelaki muda
Ya.
berambut panjang, berambut hitam dan panjang.
Ya, bagus. Berambut hitam dan panjang. Okey.
Hmm.
Bagaimana dengan rambutnya?
Perempuan muda, perempuan muda berambut perang
Ya, perang.
เหรอคะ
ได้
Perang dan ช็อตนี่คืออะไรนะน้องลืม
ช็อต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 เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นเด็ก มีไหม
เป็นเด็กเหรอคะ
อ๋อยังไม่ได้ใส่นะยังไม่ได้สอนคำนี้ PENDEK เป็นเด็ก
อ๋อโอเค P E
มันมี panjang นะ panjang กับ pendek PENDEK pendek
ปันจังนี่รู้ว่าแปลว่า
Panjang ยาวนะ rambut panjang rambut pendek โอเคไอ้ pendek เนี่ยจริงๆพอเป็นภาษาพูดจริงๆเขาตัดตัว D ออก เลยออกเสียงเป็น pendek pendek เคยได้ยินไหมถ้าอยู่กลันตันอ่ะ
อ๋อ
pendek panye pendek panye
อาจจะเคย
ภาษากลันตัน panye สั้นก็ pendek
อืม
pendek ซึ่ง pendek กับ panye นี่ก็เป็นภาษากลันตันพอเป็นภาษาทางการก็เป็น panjang pendek ไอ้ pendek เนี่ยยังออกเสียงแบบทางการแบบทั่วไปเป็นภาษาพูดได้ด้วยก็คือ pendek ได้ pendek ก็เข้าใจเหมือนกับคำว่า
อืม
mandi mandi ที่แปลว่าอาบน้ำอ่ะ MANDI อ่ะ MANDI คือ
ค่ะ
mandi ที่แปลว่าอาบน้ำภาษาทางการภาษาราชการออกเสียงเป็น mandi แต่ภาษาของทางกลันตัน
ค่ะ
mani
มานี่
mani mani ก็คือเอา d ออก เอา d ออกเหลือ mani ฉะนั้นเวลาเขาออกเสียงที่
อืม
KL เวลาผมไปก็เขาพูดนะ bilik mandi bilik mandi ห้องอาบน้ำเพราะว่าตามสถานที่นะอย่างไอ้
อืม
KL Central อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมีห้องอาบน้ำให้เราก็จะบอกdi mana bilik mandi bilik mandi bilik mandi di mana นะโอเคหรือถ้าพูดเป็นภาษาพูด
อืม
kat mana bilik mandi ห้องน้ำอยู่ทางไหน
อืม
50 บาทก็อาบน้ำได้นะไปเที่ยวกระเป๋ายัดตู้ไปแล้วก็เดินเล่นตัวปลิวเลย <laughs> backpack อ่ะฉะนั้นและก็อีกอันนึงเมื่อกี้ก็คือ rambut เนี่ยนะ rambut ถ้าเป็นภาษาที่กาลันตันก็เป็น
ค่ะ
rambut rambut
รับ
ราเพราะว่าตัว R เนี่ย R ของภาษากาลันตันมันจะเป็นตัวเรนรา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 มุ ตัว R นะเวลาภาษาพูดเป็นราเป็นรา orang เป็น orang orang จะเป็น orang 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 แล้วก็ภาษาที่นั่นก็คือโอเค
อ๋ออ๋ออ๋อเคยได้
โอเค
ค่ะ
โอเคนะฉะนั้น rambut pendek rambut pendek ya okey wanita muda itu berambut pendek okey bagus yang akhirnya apa?
อืม อืม Ini orang tua.
Orang tua. <laughs> Ha, orang tua. Okey. Tua pun boleh.
Tua แล้วค่ะ
Bagaimana dengan rambutnya?
Dia berambut hitam
Ya.
dan pendek.
Ya, bagus sekali berambut hitam dan pendek.
Pendek sangat.
Bagus. Atau sangat pendek ya, sangat pendek สั้นมาก
อ๋อ
ใช่ไหมถ้าเราเรียนแต่ไม่เป็นไรผมยังไม่ได้ใส่ซีเรียสเรื่องนี้นะไม่ใส่ sangat ก็ได้อยู่ แต่ถ้าเราต้องการที่บอกสั้นมากๆหรือ sangat pendek หรือ pendek sekali ใส่ acting เข้าไปด้วยนะ อันนี้บอกแล้วแพงนะเรียน acting ด้วยแพง <laughs> โอเคนะอ่ะอันนี้ก็คือลักษณะที่เราเห็นจากภาพนะครับ
ได้ได้ได้